ตัวเลขมงคล นะ งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ นะหวยรัฐบาลครับนะหวยรัฐบาลนะครับเราก็จะ ใช้วิธีคำนวณแบบนิรายนะนะครับ ตัดค่าอายนางสะก็คือค่าแกนเอียงของโลกนะครับ นะวันที่หนึ่งธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นวันพุธนะ ถ้าเป็นปฏิทินโหรก็แรมสิบสามค่ำเดือนสิบสองปีฉลูแต่ถ้าเป็นปฏิทินข้างฝาที่มีการเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับก็จะเป็นวันพุธแรมสิบสองค่ำเดือนสิบสองปีฉลูเป็นกระทิงวันนะครับเป็นกระทิงวันนะ ก็ หวยออกวันพุธนะครับ นะก็จะมีตัวที่เป็น เขาเรียกว่า น่าสนใจเป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะครับเป็นตัวเลขที่น่าสนใจก็คือ หวยออกวันพุธ อังคารก็จะเป็นกาลกินีนะครับอังคารก็คือเลขสามเป็นกาลกินีของวันหวยออก แล้วมันก็เป็นที่น่าแปลกใจตรงที่ว่า ลัคนาเวลาหวยออกนะครับมันจะอยู่ที่ราศีเมษบ้านเบอร์สาม นะแล้วพอดีอีกเหมือนกันเหมือนคราวที่แล้ว นะงวดที่แล้วสิบหกนะครับสิบหกพฤศจิกาเนี่ย ลัคทวารสังสะกับลัคนาราศีนะมีนที่ เวลาหวยออกก็คือลัคนาเวลาหวยออกอยู่บ้านเบอร์ห้าลัคทวารสังสะก็เป็นเลขห้า ห้าเลยมาและอีกอย่างหนึ่งห้าเนี่ยนะก็ กำลังจะยกพอดีท้องแก่จัดนะมันห้าเลยมีบทบาทสูงห้ามาเลยใช่ไหมข้างล่างก็มาถูกไหม นั้นพอข้างล่างมานะข้างล่างออกอะไรนะคราวที่แล้วอ่ะนะ ก็จะดูจากตรงนี้ได้ว่า นะออกห้าเจ็ดเจ็ดห้าอ่านะออกห้าเจ็ดเจ็ดห้าที่ผมบอกว่ามีเลขเจ็ดนะก็ออกห้าเจ็ดเจ็ดห้า นะครับ คราวนี้ก็เหมือนคราวที่แล้วนะครับที่ว่า ลัคทวารสังสะเป็นเลขสามลัคนาเวลาหวยออกเป็นเลขสาม นะครับแล้วก็ อย่างที่บอกนะครับว่าหวยออกวันพุธอังคารเป็นกาลกินีก็คือเลขสามนั้นแล้วเนี่ยผมว่านะ นะเลขที่เด่นและดังและเด็ดนะงวดนี้นะยังไงยังไงนะต้องมีสามตัวหนึ่งแน่นอนมาเนี่ย พฤหัสมันนะครับเพิ่งยกเข้าราศีกุมไปแล้วก็พฤหัสยังเกาะนวางศุกร์อยู่ พอพฤหัสเกาะนวางศุกร์เป็นโคตรนวางยังไม่ย้ายไปไหนเนี่ยมันก็อยู่ตรงนั้นเนี่ยนะก็ถือว่าห้าก็ยังมีบทบาทเป็นตัวแทรกเข้ามานะครับเป็นตัวแทรกเข้ามานะก็เอาเป็นว่าเอ่อ เท่าที่ผมคำนวณดูแล้วเนี่ยนะครับนะ สามมี นะเจ็ดเป็นดาวใกล้โลกนะเจ็ดก็น่าจะมี นะมีสามมีเจ็ดมีห้า นะครับนะมีสามมีเจ็ดมีห้า นะมีสองมีแปดมีเก้านะครับอันนี้แหละที่ว่านะเราสนใจนะครับทีนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่า ทุกคนก็อยากที่จะได้ตัวเลขนะครับเอาไปซื้อ lottery เสี่ยงโชคนะครับ แล้วก็ให้โชว์กระดานนะให้โชว์กระดานก็เราก็ทำมาเรียบร้อยแล้วนะก็เป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นโชคลาภของท่านผู้ชม รับชมแล้วก็นะก็เอาไปซื้อนะครับนะ นั้นแล้วว่า มันจะมีสองชุดนะครับก็คือ นะ วิ่งสามนะวิ่งสามวิ่งสามก็คือวิ่งทั้งบนทั้งล่างได้นะครับหรือจะเอาศูนย์ เก้า กับ หกสี่สี่หกก็ได้นะครับ นั้นเลขเด่นเนี่ยนะครับก็มีหกสี่สี่หกนะครับ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะครับแล้วตัวอื่นเนี่ยก็คือเอามาผสมนะครับตัวอื่นเอามาผสม นะ นะครับ นะ ตระกูลตระกูลสามก็ได้เล่นสามเล่นสามสิบเก้าประตูก็ได้ แล้วตระกูลเก้าก็เล่นสิบเก้าประตูก็ได้อยู่ที่ท่านเลือกนะฮะเลือกอย่างที่ท่านเลือกเลยนะเลือกเอาตามใจชอบเลยนะครับนะแล้วก็ยังมีบางคนบอกว่าอาจารย์ช่วยจับเลขให้หน่อยหนูจับไม่เป็นนะหนูไม่ใช่นักเล่นแล้วก็หนูก็ไม่รู้เรื่องนะเดี๋ยวผมก็จะลองจับตัวเลขให้ดูนะครับ จับตัวเลขให้ดูแล้วก็มันอยู่ในกรุ๊ปของที่โชว์กระดานดำนี่แหละครับนะครับ ก็คือ ความที่น่าจะเป็นเนี่ยสามตัวบนเนี่ยความที่น่าจะเป็นเนี่ยผมว่ามันมีสามมีเจ็ด ความที่น่าจะเป็นนะข้างบนมีสามมีเจ็ด นะแล้วมันจะจับคู่ได้อะไรบ้าง นะครับก็ จดเตรียมจดนะก็คือ อ่า แล้วอีกอันหนึ่งก็คือเจ็ดสี่หก หนึ่งสี่หก เจ็ดหกห้า เจ็ดแปดสาม นะครับ ทั้งหมดมีสาม สี่ ห้า หก เจ็ดประมาณเจ็ดชุดนะครับก็ แทงเล็กๆน้อยๆไปก่อนก็ได้สามสิบคูณสามสิบเต็งโต๊ดนะสามสิบบาทพอนะครับก็ได้ตังค์แล้วหลายหมื่นนะครับ นะ ทวนอีกครั้งนะครับนะข้างบนสามตัวนะ สามเจ็ดสี่ สามเจ็ดห้า สามเจ็ดหกนะครับแล้วก็ เจ็ดสี่หก หนึ่งสี่หก เจ็ดหกห้า เจ็ดแปดสาม นะครับทั้งหมดเจ็ดชุดเนี่ยนะครับก็ลองเอาไปจับดูนะครับนะซื้อเต็งโต๊ดนะครับ ส่วนตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ พวกเลขสองตัวเนี่ยนะครับก็คือ ศูนย์เก้า เก้าศูนย์ หรือเก้าแปดแปดเก้านะหรือเก้าเก้าเลขเบิ้ลนะครับนะเก้าศูนย์เก้าเก้าเก้าแปดนะครับอ่านะ นะแล้วถ้าหากว่าคุณจะเล่นสองตัวพอแทงทั้งบนทั้งล่างก็ซื้อ สามศูนย์ศูนย์สาม ไล่ไปจนถึงสามเก้าก็คือสิบเก้าประตูก็ได้นะครับเพราะว่าเลขสามเนี่ยอย่างที่บอกอ่ะมันเป็นทั้งกาลีวัน แล้วมันก็เป็นทั้งลัคทวารสังสะ แล้วมันก็เป็นทั้ง ตนุลักษ์ของวันหวยออกนะครับก็ถือว่าน่าเสี่ยงน่าเล่นนะครับ งวดนี้มันน่าจะมีศูนย์นะผมว่านะ เออ นะมันน่าจะมีศูนย์นะก็คือศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะเออหรือไม่ก็เบิ้ลไปเลยเก้าเก้านะ นะเก้าแปดเก้าเก้า เนี้ยนะครับลองดูนะครับลองดู นะลองซื้อดู นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่า ตัวเลขที่มันอยู่ในแกนราศีเนี่ยนะครับในนวางจักรเนี่ย มันน่าจะมานะครับตัวเลขที่มันน่าจะมาก็มีทั้งห้าทั้งหกที่อยู่ในแกนราศีนะ อ่าก็คือในนวางจักรนะครับ ลัคนาเนี่ยมันบอกว่ามีพระอาทิตย์อยู่ด้วยและพระอาทิตย์มันก็กุมดาวพุธอยู่ด้วยนะถึงถึงบอกแล้วไงว่า ปีนี้ทั้งปี เลขปีพศยังไม่เคยออกเลยนะครับเมื่อเลขปีพศยังไม่เคยออกเลยเนี่ยก็คือสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ใช่ไหมสี่หกหก นะนวางมันมีหนึ่งสี่หกแล้วมันจันทร์มันก็เข้าไป ร่วมด้วยพออาทิตย์กับจันทร์ไปร่วมกับสี่หก มันจะมีหนึ่งสี่หกไหมมีสองสี่หกไหมอันนี้ก็ต้องแล้วแต่พิจารณาญาณของท่านผู้ชมนะครับชอบตัวไหนแทงตัวนั้นนะครับชอบตัวไหนแทงตัวนั้นเพราะว่าหนึ่งสี่หก มันก็มักจะออกไปปลายปีทุกปีนะครับของเลขอ่าก็เรียกหวย ประจำปีอ่ะนะครับหวยประจำปีก็น่าจะลองเล่นดูนะครับ ก็เราก็ให้แนวทางอันนี้ไว้ทางอันนี้ไว้นะครับให้ท่านไปเลือกนะให้ท่านผู้ชมไปเลือกเล่นเลือกแทงเอานะครับ นะ จะให้ทวนอีกรอบหนึ่งไหม ทวนอีกรอบหนึ่ง ก็คือ ข้างบนน่าจะมีสามกับเจ็ดมาสองตัว นะ ก็คือสามเจ็ดสี่ สามเจ็ดห้าเอาไปผสมกันนะสามเจ็ดสี่ สามเจ็ดห้า สามเจ็ดหกมาลองไปผสมดู เจ็ดสี่หก หนึ่งสี่หก เจ็ดหกห้า เจ็ดแปดสามลองดูนะครับ ส่วนสองตัวไม่อยากเล่นสามตัวเพราะสามตัวมันถูกยาก นะก็จับ เก้าศูนย์ เก้าเก้า เก้าแปด แปดเจ็ด ก็ได้นะหรือว่าตระกูลสาม ตระกูลสามที่ว่าสามเป็นกาลีนะสามเป็นตนุรักษ์สามเป็นลักขวรสังสะ นะเราก็จับสามตัวเดียวพออย่างอื่นไม่เอาแทงเยอะเกินไปเอาแค่สองตัวพอไม่เราเราไม่โลภมากเรามักน้อยก็เล่นสาม นะตระกูลสามลูดสามนะคำว่าลูดสามบางคนก็ฟังไม่เข้าใจว่าลูดสามแปลว่าอะไรก็คือเอามาวิ่งนั่นเองนะครับวิ่งสามตัวเดียวเลยก็ได้หรือจะเล่นสามสิบเก้าประตูก็ได้ก็คือ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สิบเก้าประตูไปกลับนะครับตัวสิบบาทนะเล่นสนุกสนุกนะครับอ่านะก็ ถือว่า โค้งสุดท้ายนะ นะงวดนี้ก็มีตัวเลขที่น่าสนใจเพียงแต่เพียงเท่านี้นะครับก็โชว์กระดานดำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ แล้วคุณก็ไปตัดสินใจเอาเองนะครับ นะ นะก็ไม่พูดเยอะนะครับไม่พูดเยอะ <laughs> ไปเลือกเอาเองนะครับนะโอเคแคปหน้าจอไว้เลยนะครับแคปไว้โอเคครับนะ วันนี้ก็จบการถ่ายทอดสดแต่เพียงเท่านี้สำหรับหวยเด่นเลขดังนะครับนะขอให้ทุกท่านนะมีความสุขนะถูกหวยรวยเบอร์กันแต่ถ้าหากว่าทุกท่าน บอกว่าไม่มีโชคกระตุ้นโชคกระตุ้นลาภนะเรียกเงินเรียกทองให้เข้ากระเป๋าก็คือเราจะมีแบงค์นำโชคนะครับเป็นแบงค์เงินล้านเรียกทรัพย์รับโชคนะเอาไว้ใส่ในกระเป๋าตังค์นะอ่าไอ้แบงค์ตัวนี้นะครับมันมาจากประเทศอินเดียนะครับนะเรามีคาถากำกับไปให้ นะครับก็ใบละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทหรือไม่ก็อ่าถ้าท่านเป็นคนชอบเสี่ยงโชคมากเลยนะครับก็บูชาเทพแห่งการพนันนะโกจีจ่อ เทพแห่งการพนันโกจีจ่อเนี่ยนะครับเราก็ได้ มาจากนะเอเย่นที่อยู่พม่าพม่าส่งมาให้นะครับก็กลายเป็นว่าเหมือนเทพทันใจอะครับแต่ว่าเทพทันใจเนี่ยขอพรนะแต่ถ้าเป็นโกจีจ่อเนี่ยเน้นเรื่องเสี่ยงโชคโดยตรงนะองค์ละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก สาม เก้า ห้า แปด ห้า จะทำดวงพิชัยสงครามจะดูดวงเช็คดวงปีละครั้งนะครับโทรมาดูดวงก็โทรมาที่เบอร์นี้แล้วเบอร์โทรศัพท์เนี่ย ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก สาม เก้า ห้า แปด ห้า เนี่ยก็เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับคุณนะเมมชื่อผมว่าเบอร์เนี้ยเป็นเบอร์ Ajarn Kitti Astro ปุ๊บเดี๋ยวมันก็ขึ้น ไอ ดี ไลน์ มาถ้าคุยกันทาง ไลน์ ก็ได้จะโทรคุยดูดวงนะจะซื้อวัตถุมงคลนะครับก็โทรมาที่เบอร์นี้ครับก็วันนี้ก็จบรายการนะครับ stream นะจบการ stream ที่เป็นไลฟ์สดครับขอบคุณมากนะครับขอให้โชคดีถูกหวยทุกคนนะครับสวัสดีครับ